ครับ พูดถึงเกมในวันนี้สักนิดหนึ่งนะฮะกับสามคะแนนในเกมที่บุกมาชนะสุโขทัย สองหนึ่งครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับมัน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 เป็นเกมเยือนแล้วมันค่อนข้างที่จะยากนะครับการที่จะจะทำ เกมใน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 ทีมทีมเกมเยือนฉะนั้นในเกมวันนี้ถือว่านะครับน้องๆทุกคนนะครับร่วมกันสู้ทำให้เราสามารถที่เก็บชัยชนะได้ฉะนั้นเกมวันนี้นะครับมันผมว่ามันล้าแล้วก็เหนื่อยด้วยแล้วการเดินทางอะไรเงี้ยฉะนั้น สิ่งที่ที่ที่เราทำได้ก็คือ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของนักฟุตบอลนะครับทุกคนที่ช่วยกันเล่นแล้วก็รวมถึงแฟนบอลคอย support เรามาตลอดนะนะครับตรงเนี้ยมันเป็นเป็นเป็นแรงผลักดันให้เราสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้ในวันนี้ครับ
ครับ การกลับมาของบีลงมันช่วยให้เกมรับ shape เกมรับมันแน่นขึ้นไหมฮะ
ก็มีส่วนสำคัญนะครับอย่างที่ที่ที่ผมเคยเคยเคยแจ้งไปทุกคนในในในทีมมีส่วนสำคัญของของของเกมในในในทุกเกมและทุกสถานการณ์นะครับฉะนั้นการที่ได้บินลงกลับมาได้ป๊อปกลับมาหรือแม้แต่นักฟุตบอลที่ที่ ที่จะเปลี่ยนลงไปเงี้ยทุกคนมีส่วนสำคัญฉะนั้นมันมันไม่มีว่าใครสำคัญไอ้สำคัญคนใดคนหนึ่งแต่ทุกคนมีส่วนสำคัญนะครับชัยชนะมันต้องทำด้วยกันเป็นทีมนะครับดังนั้นบินลงก็ทำผลงานได้ดีนะครับ
ครับผม ตอนนี้คืออันดับขยับไปอยู่อันดับหกของตาราง คนทำทีมอย่างโค้ชอุทัยมองยังไงกับอันดับตารางที่ที่มันหนีโซนอันตรายมาได้ในวันในวันนี้ฮะ
จริงๆจริงๆเราก็เคยขยับไปอยู่ในในในโซนตรงนี้นะครับแล้วก็ผลงานเราก็ drop ลงมาด้วยด้วยด้วยผลการแข่งขันที่ที่ที่มันด้วยผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ แล้วก็ความต่อเนื่องแล้วแล้วก็เกมการแข่งขันที่ค่อนข้างถี่ทำให้เราผิดพลาดไปฉะนั้นเกมวันนี้เราสามารถกลับมาอยู่ในในหัวตารางในกลุ่มที่ ที่ที่เราคาดหวังไว้มันก็ก็ก็ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราและก็เป็นแรงจูงใจให้เราทำงานต่อไปครับ
อีกสามวันต้องเจอราชบุรีในไทยลีก มันถี่มากออร์แกไนซ์ยังไงครับตรงนี้
ก็ตอนนี้นะครับเรา recovery อย่างเดียวนะครับการเดินทางกลับไปแล้วก็ recovery ร่างกายของนักฟุตบอลแล้วก็พยายาม rotation ตัวผู้เล่นที่ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็ พยายามรักษา ความความสมดุลในเกมให้ได้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้มี มีความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นมากกว่านะครับในเรื่องของการที่จะไปใส่ในเรื่องของ อะไรพละกำลังหรือการฝึกซ้อมที่หนักคงใช้ไม่ได้ฉะนั้นต้องต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่น นะครับในการลงเล่นเพื่อที่จะช่วยให้ผู้เล่นฟื้นตัวได้เร็วครับ